จุดธูป ยี่สิบเอ็ด ดอก เป็นพิธีที่คนไทยนิยมใช้เพื่อขอพร หรือขอขมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะกับเจ้าที่เจ้าทาง พระภูมิเจ้าที่ เทวดาประจำตัว หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเรา เวลาที่เหมาะสมในการจุดธูปมีความสำคัญมาก เพราะแต่ละช่วงเวลามีพลังต่างกัน ช่วงเช้า เวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า เป็นเวลาที่พลังบริสุทธิ์ของวันเริ่มขึ้น เหมาะสำหรับการขอพร ขอให้ชีวิตราบรื่น เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ทำบุญ หรือขอความเมตตา เวลาเก้าโมงเช้าถึงเที่ยง จุดเพื่อขอขมาหรือเปิดทางชีวิต เหมาะสำหรับการอธิษฐานขอความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือการค้าขาย ช่วงค่ำ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม เหมาะสำหรับการขอขมา ปล่อยวางสิ่งไม่ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรม หรือขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปัดเป่าเคราะห์ร้าย หากเลือกวันได้ ให้จุดธูปในวันพระ หรือวันเกิดของตนเองจะยิ่งเสริมพลังมาก บทสวดการจุดธูป ยี่สิบเอ็ด ดอก หากจุดเพื่อขอพรและเปิดทางชีวิต ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวตามนี้ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า พ้นจากอุปสรรคทั้งปวง ขอให้การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ จงสำเร็จสมหวังดังปรารถนา หากข้าพเจ้ามีเวรกรรมใดในอดีตชาติ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย อโหสิกรรม ให้ทางเดินชีวิตของข้าพเจ้า เปิดกว้าง พบแต่ความสุขความเจริญด้วยเทอญ